นี่คืออยุธยาหรือเมืองแห่งสายน้ำคล้ายเวนิสของอิตาลีกันแน่ แค่ปี 2568 ปีเดียวชาวอยุธยาในหลายพื้นที่ต้องมีชีวิตกลางน้ำท่วมยาวนานถึง 3 เดือน น้ำสูงถึงเอว ถึงชั้น 1 ชั้น 2 ต้องใช้เรือในการสัญจร นี่คือแหล่งมรดกโลกจังหวัดอยุธยาในวันที่เผชิญน้ำท่วมหนักสุดในรอบหลายปี น้ำสีขุ่นท่วมสูงสุด 3 เมตร ท่วมขังยาวนานกว่า 3 เดือน แปรเปลี่ยนเมืองมรดกโลกกลายเป็นเมืองบาดาล วัดวาอารามจมน้ำสูง เจดีย์ถูกท่วมจนเกือบมิดในหลายจุด มองมุมสูงอาจดูเป็นภาพที่แปลกตา แต่ชีวิตผู้คนในพื้นที่มันยากลำบากมาก ห้องน้ำก็เข้ายากเย็น ต้องพึ่งพาอาหารบริจาค และไปไหนทีก็ต้องพายเรือไปแทนที่การขับรถ และนี่คือเสียงของชาวอยุธยาในตอนนี้ ในวันที่น้ำก็ยังไม่ลดลง
ตอนเรานึกว่ามันจะไม่ท่วมพอมันท่วมนี่มันยังไงมันไวอ่ะคือมันท่วมไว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 มากเที่ยวหลังถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ เพราะเรามันเคยอยู่ก็อยู่ได้มันอยู่ต้องอยู่ให้ได้นะ
สภาวะโลกร้อนมันก็มีส่วนด้วยครับทำให้ธรรมชาติมันเหมือนกับมันโหดร้ายกับเรา <laughs> เป็นการจัดการบริหารน้ำของชลประทานนะครับ มันเหมือนเป็นที่พักน้ำก่อนที่จะเข้ากรุงเทพนั่นแหละครับ คือโดนกันทุกปีครับ
ก็ใช้ชีวิตมาก็ต้องทนนะครับไม่รู้ทำไง3 เดือนฝ่าแล้วก็เนี่ยอยู่ <laughs> ก็ไม่รู้อยากให้ลดเร็วๆหน่อยก็ดีครับ
ข้อมูลจากทางการชี้ว่าจังหวัดอยุธยาเพียงจังหวัดเดียวมีผู้ประสบภัยกว่า 60,000 คน วัดวาอารามได้รับผลกระทบไม่ต่ำกว่า 38 แห่ง ปี 2554 มหาอุทกภัยของไทยที่น้ำท่วมใหญ่เป็นความทรงจำอันเลวร้ายมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ชาวอยุธยาหลายคนมองว่าสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้แทบจะคล้ายกันเลย และบางพื้นที่อาจท่วมหนักกว่าปี 2554 เสียอีก รัฐบาลเองอนุมัติเงินช่วยเหลือให้ 9,000 บาทต่อครัวเรือน แต่ชาวอยุธยาหลายคนมองว่าไม่เพียงพอจะชดเชยกับ 3 เดือนแห่งความทรมาน แค่ค่าเก็บกวาดความเสียหายก็แทบไม่เหลือแล้ว